เช้านี้ไม่อยากตื่นไปทำงานเลยนะคะไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นใครเป็นเหมือนครูพี่เล็กบ้างครูพี่เล็กเคยเป็นแบบนี้นะซึ่งสาเหตุที่คิดแบบนี้เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ครูพี่เล็กไม่เห็นคุณค่าของงานที่เราทำอย่างครูพี่เล็กเนี่ยดูแลเรื่องของระบบของ ISO เก้าพันหนึ่ง ใช่ไหมก็ยังไม่เก็ตอะค่ะว่าเราทำเนี่ยเพื่ออะไรแต่มาฟังทานของพระไพศาลนะ ดีมากๆเลยมันทำให้เราเห็นคุณค่าของงานที่เราทำเหมือนนิทานที่ครูพี่เล็กจะเล่าให้ฟังมีคนก่ออิฐอยู่สามคนสามคนเลยนะเนี่ยไปถามคนที่หนึ่งกำลังทำอะไรอยู่นะช่างก่ออิฐคนที่หนึ่งบอกว่าอ๋อกำลังก่ออิฐอยู่ครับ แล้วพระก็เดินไปถามคนก่ออิฐคนที่สองคนก่ออิฐคนที่สองบอกว่าอ๋อกำลังทำกำแพงอยู่ครับ แล้วพระก็เดินไปถามคนก่ออิฐคนที่สามกำลังทำอะไรอยู่เหรอเขาก็บอกว่าเนี่ยกำลังสร้างโบสถ์อยู่ครับเห็นไหมคะ ทำงานเหมือนกันเลยช่างก่ออิฐสามคนเนี่ยทำงานเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ทำไมคนที่สามเนี่ยเห็นว่างานก่ออิฐของเขาเนี่ยมันจะสร้างเป็นโบสถ์สร้างเป็นวัดวาอารามทำให้คนเนี่ยได้มาทำบุญเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาเห็นไหมคะเขาเห็นคุณค่าของงานที่เขาจะทำเหมือนครูพี่เล็กก็มาคิดย้อนกลับกับตัวเองว่าวันไหนที่เรารู้สึกไม่อยากตื่นไปทำงานเลยรู้สึกขี้เกียจจังเลยแต่งานที่เราทำนั้นมันกำลังที่จะเปลี่ยนธุรกิจภายในประเทศของเราให้แข็งแรงให้เจริญเติบโตเพราะว่าถ้าในประเทศของเราเนี่ยทุกธุรกิจทุกอุตสาหกรรมเนี่ยมีระบบ ISO เก้าพัน ที่ทำไมแข็งแรงแล้วก็ถูกต้องเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้คุณภาพของสินค้าหรือบริการมีคุณภาพในระดับสากลต่างชาติเนี่ยก็อยากที่จะซื้อสินค้าแล้วก็บริการของเรานะคะทำให้ทำไมคนในองค์กรคนในชาติเนี่ยก็เกิดการจ้างงานโอ้โหพอคิดอย่างนี้เห็นไหมคะงานของครูพี่เล็กเนี่ยมันมีคุณค่าขนาดไหนแล้ววันเนี้ยก็เลยทำให้มีพลังในการที่จะออกไปทำงานจะออกไปดูแลงานของเราให้มันมีประสิทธิภาพให้มันมีประโยชน์แล้วเราก็มีพลังมากขึ้นทุกทีเลยเรื่องของการเห็นคุณค่าของงานที่เราทำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะเพราะว่ามันไม่เพียงแค่ยกระดับตัวเรานะแต่ว่ามันยังสร้างชาติพัฒนาชาติให้เจริญเติบโตเราก็เป็นส่วนหนึ่งตัวเล็กๆที่สามารถที่จะช่วยให้ประเทศชาติของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ลองไปคิดว่าคุณค่าของงานที่คุณทำอยู่มันคืออะไรแล้วคุณก็จะได้คำตอบกับตัวเองนะคะก็ครูพี่เล็กก็ฝากไว้นะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งออกข้อมูลดีๆออกไปเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูพี่เล็กนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่เล็กไปก่อนสวัสดีค่ะ